ที่มันเกิดอุบัติเหตุเนี่ยเพราะว่าฉันไม่ทันได้ระวังตัวจริงๆค่ะ อีกอย่าง คุณวีก็ไม่ได้มีเหตุจูงใจอะไรที่จะต้องทำร้ายฉันด้วยนะคะเพราะว่า ตอนนี้ คนที่อยู่ข้างกายคุณปาเนี่ย คือคุณพิมรดาภรรยาตัวจริงค่ะ
คนที่อยู่ข้างกายหมอปลาคือคุณพิมพ์ แต่คนที่อยู่ในใจหมอปลาคือคุณระดานะครับ
ไม่หรอกค่ะ ในใจหมอปลามีแต่ครอบครัวค่ะ
แล้วหัวใจของคุณล่ะครับ อยู่ที่ไหน ยังอยู่กับหมอปลาหรือเปล่าครับ
คุณปาเขามีคุณพิมรดาแล้วค่ะ ฉันตัดใจแล้ว
จริงๆแล้วที่เราเจอกันที่นี่มันใช่เรื่องบังเอิญหรอกนะครับ ผมตั้งใจมา ผมเห็นจากอินสตาแกรมของคุณราตรีว่าพักอยู่ที่นี่ ผมก็เลยคิดว่าคุณน่าจะอยู่ที่นี่ด้วย ผมก็เลยมา ผมอยากเจอคุณครับ
คุณอยากเจอฉันทำไมล่ะคะ
ผมอยากให้คุณใช้ผม เพื่อลืมหมอปลา คุณระดาจำได้ไหมครับ ที่ผมบอกคุณระดาว่าผมไม่ได้คิดอะไรกับคุณก้อยเพราะผมมีคนที่ชอบอยู่แล้ว คนคนนั้นคือคุณนะครับ เพราะฉะนั้นใช้ผมเถอะครับ ให้ผมได้อยู่ข้างคุณ ให้ผมได้ปกป้องคุณ ให้ผมได้ทำเพื่อคุณเถอะครับคุณระดา